สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องเอฟซีเนาะค่ะเนาะ มาจ้า มา มากินก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะเนาะ มีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ขนมเนี่ยค่ะ ขนมแบบไทยๆ เนาะค่ะเนาะ ผักก็มีแตงค่ะ หาผักสลัดบ่มีค่ะ เอาแต่แตง ลูกชิ้นค่ะ ถ้ายายแดงกินมูมมามไปก็ขอโทษเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้ยายแดงไปเฝ้าหน่วยเลือกตั้งของ อบต. เนาะค่ะเนาะ ไปจนฮอด 5 โมง 5 โมง พอเพิ่นนับคะแนนก็ประมาณทุ่มอะค่ะ กลับบ้าน เขต อบต. เนาะค่ะเนาะ บ้านยายแดงก็ 100 กว่าคน เพราะว่าอยู่ในเขตหลายเนาะค่ะ ยายแดงกับหมู่เพิ่น หมู่กรรมการเพิ่นก็นั่งหลับ ยายแดงก็นั่งหลับนะคะ นั่งหลับ นั่งหลับ แล้วบ่กล้าหลับอะค่ะ ยายแดงก็เดินไปเดินมา อยากหลับเด้ค่ะ เมื่อวานกลับมาบ้าน ยายแดงก็ไปลงคลิปกินข้าวกับพี่น้อง แต่ตัวยายแดงยังบ่ได้กินข้าวเลยค่ะ 5 ทุ่มกว่า ยายแดงเมียขึ้น 5 ทุ่ม มันจะบ่กินแล้วกัน กินก็บ่ลงดอก มันเมื่อยค่ะ ปลากิน มาฮอดก็อาบน้ำอาบท่าเมื่อยนอนเลยค่ะ เมื่อยหลายค่ะ เอ้า มื้อนี้ก็ไปคัดกรองค่ะ คัดกรองความดันเบาหวานอยู่ในหมู่บ้าน แต่ว่าบ่อยู่โดนดอก ประมาณ 3 โมง 3 โมงกว่าๆ ก็ได้กลับเนาะค่ะเนาะ ยายแดงก็เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ กวาดบ้านกวาดนั่นอยู่ก็หลับนะ ตื่นขึ้นก็หลับนะ ประมาณบ่าย 2 ก็หลับ หลับฮอบ ฮูเมียเลยค่ะ เป็นไงคะ บ้านพี่น้องหนาวบ่ บ้านแดงนะ บ้านยายแดงหนาวตอนเช้า มาฮอดเกือบเที่ยงพี้นะคะ ก็ได้ถอดเสื้อแขนยาวแล้วค่ะเนาะ แต่ตอนนี้ก็หนาวแล้วค่ะ ออกไปข้างนอก เมื่อกี้นี้เอาเดินไปข้างนอกก็หนาว พอเข้ามาก็พออยู่ได้เนาะ อุ่น อุ่นอุ่มอยู่ในบ้าน นมค่ะ นมเปียกปูนเนาะค่ะเนาะ บ้านยายแดงเอิ้นข้าวเหนียวปาดเนาะค่ะเนาะ ขนมปาด นี่วุ้นเนาะค่ะ บ้านยายแดงก็เอิ้นวุ้น ภาษาไทยเขาเอิ้นวุ้นเนาะค่ะ อันนี้ขนมเปียก อันนี้ขนมมันอะไรก็ สโก้ค่ะ สโก้ เอาละค่ะ เดี๋ยวนี้ เรื่องนี้ยายแดงก็จัดการให้เบิดแล้วค่ะเนาะ บ่ให้แล่ดอก เสียดายมัน ก็แต่ก็แล่บ่หลายดอกค่ะนะ จ้ะ คุยกับพี่น้อง จ้า พี่น้องสบายดีบ่จ้า คนใดผ่านโปรก็ดีใจนำเนาะค่ะเนาะ คนใดบ่ทันได้ผ่านก็สู้ไปนำกันเนาะค่ะ ฝากอันช่องน้อยๆ ของยายแดงไปนำนี่เด้อจ้าเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงนี่เด้อจ้า กดซับสไครบ์พร้อมเนาะค่ะเนาะ ติดตาม ซอยติดตามนี่เด้อจ้า ขอให้พระคุณพระคุ้มครอง ขอบคุณล่วงหน้าเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเฮาโชคดีมีชัยทุกคนเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณจ้า